สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำน้ำยาล้างถังเครื่องซักผ้านะคะ ปกติเครื่องซักผ้านะคะ ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยค่ะ ตัวถังเครื่องมันก็จะมีพวกเชื้อราที่เราอาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เวลาซักผ้าไปเนี่ยค่ะ กลิ่นผ้าที่ออกมามันก็จะรู้สึกกลิ่นไม่หอม ทั้งๆที่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มไปเยอะแล้วทำไมกลิ่นยังไม่หอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกใช้น้ำยาตัวนี้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะสำหรับบ้านเรา บ้านเราจะเป็นแบบเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะคะ ก็คือเทน้ำยาเข้าไปตรงเครื่องซักผ้าที่ตรงตัวถังได้เลยอะค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกโปรแกรมในการซักผ้า ซึ่งตัวนี้ค่ะเราไม่ได้เลือกเป็นแบบออโต้ เราเลือกเป็นแบบซักเวลาที่มีแบบพวกคราบโคลนติดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาตรงปุ่มตรงนี้ แล้วก็การล้าง การซัก การปั่นหมาดหรืออะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะใช้เวลามากกว่าถ้าเราเลือกแบบออโต้ ปกติบ้านเราออโต้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่านาที แต่ว่าพอเลือกโปรแกรมตัวนี้ค่ะ เลือกเป็นแบบเวลามีโคลนเยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เวลาซักล้างทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เห็นไหมคะ ก็คือการซักเนี่ยค่ะ มันก็คือจะใช้เวลามากขึ้น พอเครื่องทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้ตัวถังเครื่องที่สะอาด น้ำยาตัวนี้ก็มีขายที่เมืองไทยด้วยนะคะ ที่โฮมโปร เพื่อนๆก็ลองซื้อกันมาใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ